สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธ ว่าการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้จะส่งผลดีผลร้ายต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง ซึ่งดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมาก เป็นดาวที่มีอิทธิพลในด้านของการสื่อสาร ความคิด ตรรกะ ความรู้และวาทศิลป์ค่ะพลังงานของดาวพระพุธจะเป็นพลังงานกลางๆ ถ้าดาวพระพุธเดินหน้ามีกำลัง จะสามารถช่วยกระตุ้นให้เรามีความคิดเป็นเหตุเป็นผล มีไหวพริบปฏิภาณ สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างเข้าใจ สามารถเข้าใจในสิ่งที่ยากๆได้ การทำสัญญาการทำข้อตกลงก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นดี ถ้าดาวพระพุธโคจรถอยหลัง ก็มีเกณฑ์ที่จะส่งอิทธิพลร้ายต่อเจ้าชะตานั่นก็คือการสื่อสารที่ผิดพลาด การเดินทางที่ล่าช้า หรือเป็นช่วงที่ได้รับการติดต่อจาก connection เก่า คนรักเก่าลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่ขยับย้ายตำแหน่งเร็ว ในแต่ละช่วงที่ทำการโคจรโยกย้ายจะอยู่ไม่ถึงเดือน แต่ก็เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เพราะเป็นดาวที่ให้ผลรวดเร็ว และในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างชัดเจน เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะ ในวันที่ สิบ มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี คือเป็นเกษตราธิบดีค่ะ นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเงิน ความรักความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความมั่นคงในชีวิต ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ในระยะที่ดาวประจำตัวของคุณเข้มแข็งแบบนี้ ล้วนแล้วแต่จะได้รับข่าวดีเข้ามาในชีวิตค่ะ ในแง่มุมของการทำงาน สมัยมองว่า ชาวลัคนาราศีมิถุน หากคุณหยิบจับทำงานอะไร โปรเจกต์ใด หรือแม้แต่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา สิ่งเหล่านั้นที่คุณกำลังมุ่งพยายามหรือให้ความสนใจ หรือแม้แต่สิ่งเหล่านั้นถ้ามันเป็นภารกิจหน้าที่ที่คุณต้องทำต้องรับผิดชอบ ล้วนแล้วแต่มันจะมีความสำเร็จและราบรื่นเกิดขึ้นค่ะ ยิ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา การสื่อสาร เกี่ยวข้องกับข้อตกลง ข้อสัญญา เงื่อนไข หรือแม้แต่เกี่ยวข้องกับตัวเลข เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ ก็จะมีความราบรื่นเกิดขึ้น เพราะสัญลักษณ์ของดาวพระพุธก็จะเกี่ยวข้องกับปาก วาทศิลป์ การพูดการเจรจา คุณจะสามารถเจรจาเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณพึงปรารถนาค่ะถ้าจะกล่าวว่าปากพารวยหรือวาจาพารวย ก็ไม่น่าจะผิดแปลกอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ และถ้าหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของสถานะความรักความสัมพันธ์ ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ยังโสดอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ได้ไปสานความสัมพันธ์กับใครบางคน มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะรู้จักคนใหม่ๆ connection ของคุณจะเยอะขึ้นไม่พอเท่านั้น ตัวคุณมักจะเจอกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆอยู่เสมอ หรือตัวคุณเลือกที่จะออกจากจุดเดิมๆ แล้วมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตก็เป็นไปได้ ในแง่มุมของคนโสดมักจะมีความกระชุ่มกระชวยเข้ามา มีคนที่เข้าตาต้องใจอยากจะจีบอยากจะชอบ หรือมีผู้คนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณก็ได้นะคะ ได้มาพูดคุยได้ศึกษาดูใจกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ชาวลัคนาราศีมิถุนที่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้น คุณก็ต้องดูกันไปนานๆ อย่ารีบด่วนตัดสินใจ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว มักจะมีเรื่องราวของความมั่นคงเข้ามาในชีวิต เพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยหลักทรัพย์บ้านรถที่ทางต่างๆ จะได้คุยจะได้ปรึกษาหารือกันในการจัดซื้อจัดหาหรือบางคนได้รับมรดกมา อาจจะเป็นจากทางฝั่งของคุณ หรือคู่ภรรยาคู่สามีของคุณก็ได้นะคะ และดาวพระพุธที่โคจรเข้มแข็งอยู่ในเรือนชะตาเกิดของคุณนี้ ยังทำให้คุณได้รับข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานด้วยค่ะ หลายๆคนคบหาดูใจกันมานาน แต่ยังไม่มีจังหวะที่จะได้ตกล่องปล่องชิ้นในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกัน วางแผนแต่งงานกัน หรือไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้ค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นไปในลักษณะเชิงบวก เรื่องราวต่างๆค่อนข้างที่จะลงล็อกลงตัวมากขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคิดที่คุณพึงปรารถนา มันก็จะได้เป็นไปตามความปรารถนาของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มพูนในชีวิตของคุณบางคนได้เดินทางไปอบรมสัมมนาในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือบางคนได้นำแพลนเก่าไอเดียเก่าโปรเจกต์เก่ากลับมาเริ่มทำใหม่มาปัดฝุ่นใหม่มาปรับให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นลักษณะนี้ก็ถือว่าส่งผลดีต่อตัวคุณไม่น้อยค่ะ และชาวลัคนาราศีมิถุนคะความโดดเด่นของดวงชะตาของคุณก็หนีไม่พ้นเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินหรือมรดกด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่อยากจะได้บ้านอยากจะได้รถคุณอาจจะไม่มีเงินสดมากพอที่จะไปซื้อหามาก็ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับการขอกู้สินเชื่อต่างๆมีเกณฑ์ที่จะจัดการได้สำเร็จค่ะการวิ่งเต้นเอกสารดำเนินในเรื่องของเอกสารจะมีความลุล่วงราบรื่นเรียบร้อย หรือถ้าหากชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใด ที่ไม่ได้จัดหามาไม่ได้จัดซื้อมาก็มีโอกาสที่จะได้รับจากญาติผู้ใหญ่จากคนในครอบครัวจากพ่อแม่เป็นมรดกตกทอดลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ ข่าวดีของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะคืออีกไม่นานดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้ามาร่วมกันกับดาวพระพุธอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของคุณดาวพระศุกร์และดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะส่งผลดีในแง่ของเสน่ห์วาทศิลป์ส่งผลดีในแง่มุมของการพูดการเจรจาและส่งผลดีในมุมของการเงินการทองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังการพิพาทข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและคนในครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะความใจร้อนหรือแม้แต่อารมณ์โมโหฉุนเฉียวยังมีเกิดขึ้นอยู่ค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องรู้จักการวางเนื้อวางตัวให้ดีอย่าทำอะไรผลีผลามอย่ารีบด่วนในการตัดสินใจ ทุกอย่างจะต้องดำเนินไปด้วยความรอบคอบ และสำหรับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวแห่งสติปัญญาเป็นดาวแห่งนักปราชญ์มีอานิสงส์ที่ดีส่งเสริมดาวพระพุธทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมีไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดได้และมีโอกาสที่ตัวคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น คนรอบข้างตัวชาวลัคนาราศีมิถุนล้วนแล้วแต่จะให้ความร่วมมือต่อคุณเป็นอย่างดีนะคะหากคุณต้องการจะขอความช่วยเหลือจากใครในระยะนี้ก็มักจะได้รับการตอบรับหรือแม้แต่การติดต่อเจรจาประสานงานต่างๆก็ค่อนข้างที่จะลงล็อกลงตัว แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ไม่ควรไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะหากต้องจัดการธุรกรรมหรือธุระบางอย่างที่มีความสำคัญก็ขอให้คุณจัดทำด้วยตัวเองอย่าเพิ่งไว้ใจคนอื่นอาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงหรือเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนอกเหนือที่มาจากบุญนำพาวาสนานำส่งแล้วก็ยังมีส่วนของการกระทำที่คุณเลือกทำเป็นส่วนประกอบด้วยดังนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังในเรื่องของการคิดและการกระทำให้มากไม่ว่าคุณจะกระทำอะไรหรือคิดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างควรอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไม่เบียดเบียนใครดีที่สุดค่ะและในช่วงที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ก็ถือเป็นจังหวะที่ดาวมีอานุภาพมีอานิสงส์อย่างแรงกล้าขอให้คุณใช้โอกาสตรงนี้ทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มกำลังเพื่อที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ